ขอบคุณเครดิตผู้แปล ไม่รู้อะก็อยากแปล
เวลานี้การเลือกฮีลิกอาจเป็นการเคลื่อนไหวที่ผิด แต่การเลือกคนอื่นคงจะแย่กว่านี้ นอกจากนั้นฉันทรยศอาจารย์และสังหารลูกศิษย์ของเขา ไม่มีอะไรมากที่ฉันไม่สามารถทำได้อีกแล้ว ยกโทษให้ฉันด้วย ความที่ไม่รู้ มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับภารกิจนี้ที่มันต้องการคนอย่างคุณที่จะต้องจัดการเอง แม้ว่าคุณจะได้รับบาดเจ็บอยู่ สาวน้อยจี้ เธอแข็งแกร่งขึ้นเมื่อไม่นานนี้ แม้แต่พลังของฉันรวมกับฮีลิกก็ไม่สามารถต้านทานเธอได้อีก ส่วนตาแก่ไวท์ เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้ว่าเขาจะรอดตาย เขาควรจะไปซ่อนตัวเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของเขาไว้ ทว่าก็มีข่าวของเขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง และพลังของเขาดูเหมือนจะน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมซะอีก ทั้งสองมีความสัมพันธ์กับเจ้าของร้านหนังสือในถนนที่ 23 ราวกับว่าโชคชะตาของพวกเขาถูกเขียนขึ้นใหม่ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นายจำภารกิจของนายได้ใช่ไหม จำได้ ตรวจสอบร้านหนังสือและเจ้าของร้าน เฉพาะระดับและรูปลักษณ์ของเขาเท่านั้น และรูปแบบกับที่ตั้งทั่วไปของร้านหนังสือก็เพียงพอแล้ว งั้นก็ไปซะ นายจะกลับมาพร้อมกับข่าวดีใช่ไหม ที่ไวท์ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหลังจากที่แข็งแกร่งขึ้น แม้แต่นักเขียนนิยายสยองขวัญก็ยังไม่กล้าที่จะใช้บทตลกไร้สาระแบบนี้ง่ายๆเลย ฉันหวังว่าข้อมูลที่ได้มาจะผิดนะ 412 ถนน 23 ร้านหนังสือ นั่นคือสิ่งที่คำอธิบายกล่าวไว้ แปลกมาก ไม่มีปฏิกิริยาของเวทมนตร์เลย ถ้าฉันตัดสินใจด้วยประสาทสัมผัสเพียงอย่างเดียว มันก็แค่ร้านหนังสือธรรมดา ผู้บังคับบัญชาเข้าใจผิดไปหรือเปล่า ฉันควรไปดูที่ชั้นสอง นี่เป็นที่เดียวที่ฉันยังไม่ได้ตรวจสอบ มันเป็นที่เดียวที่จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ ออร่านี้ค่อนข้างปกติ ดูไม่เหมือนเป็นพวกกลายพันธุ์เลย ฉันไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น ภารกิจนี้ง่ายอย่างน่าประหลาดใจ ดูเหมือนว่าคุณหยวนและคนอื่นๆกังวลกันเกินไปแล้ว แน่นอน ร้านหนังสือที่น่าสงสารนี้จะมีอะไรได้ สัตว์ประหลาดหรือไง บางทีฉันควรจะจัดการกับเจ้าของร้านนี้ซะ ในขณะที่ฉันยังอยู่ที่นี่ และรายงานกลับไป คุณกำลังกังวลกับคนปกติที่ฉันได้จัดการกับเขาไปแล้ว ฉันคิดว่าหลังจากได้ยินแบบนั้น ท่าทางของพวกเขาจะเป็นยังไงนะ คงดูตลกมากแน่ๆ โอ๊ย ฉันควรจะลบทั้งหมดที่คุกคามการดำรงอยู่ของลอร์ด ท่านลอร์ดของข้า คนรับใช้ของท่านอยู่ที่นี่แล้ว ข้ากระตือรือร้นที่จะรับใช้ ครึ่งชั่วโมงแล้ว ประสิทธิภาพของจอห์น เขากำลังพูดถึงเวลาของเขากับภารกิจที่ไม่รุนแรงแบบนี้ ดูเหมือนร้านหนังสือนั่นจะไม่ธรรมดาจริงๆ การขอให้คนอื่นไปเป็นทางเลือกที่ถูกแล้ว สถานการณ์ยังไม่ได้เลวร้ายเกินไป แม้ว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้น จอห์นก็ไม่น่ามีปัญหาในการหลบหนีด้วยความสามารถของเขา ผู้ชายคนนั้นคือเลือดผสม เงากับไบโอชัว เขาสามารถกลายเป็นเงาได้ในอัตรา2เท่า ผสานเข้าไปในเงามืดและซ่อนออร่าของเขาเพื่อแทรกซึมเข้าไปในการหลบหนี มันง่ายพอๆกับการที่เขาจะกลับบ้าน ฉันควรพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการแจ้งเตือนเจ้าของร้าน เมื่อจอห์นกลับมา ฉันจะทำภารกิจเอง นั่นอะไร ฉันดับบุหรี่แล้วนะ ทำไมฉันยังมีเงาอยู่อีกล่ะ ในตรอกมืดและฝนตกแบบนี้เนี่ยนะ บ้าเอ้ย คาถาไฟ เปลวเพลิง นี่มันแย่จริงๆ ฝนได้ลดผลกระทบของคาถาไฟของฉันอย่างมาก ฉันต้องถอย ฉันไม่รู้ว่าทำไมจอห์นถึงทรยศฉัน แต่ตอนนี้เขาจะต้องตาย คาถาไฟ สกอตเอิร์ธ กลายร่าง ไฟนรก ฉันรู้เรื่องการทรยศมากกว่าแก แกคิดว่าฉันจะไม่เตรียมพร้อมไว้หรอ ช่างไร้เดียงสาและโง่จริงๆ มันจบแล้ว อะไรกัน แกไม่ใช่จอห์น แกเป็นใครกัน ท่านลอร์ด ข้ารับใช้ของท่าน จะลบล้างอุปสรรคให้ท่าน ท่านลอร์ด จอห์นไม่ใช่สาวกของคริสตจักรนี่ นี่อาจจะเป็นเจ้าของร้านหนังสือ นี่คือคำเตือนของเขา เข้ามา มีอะไร ท่านครับ คุณหยวนเขาตายแล้ว เกิดอะไรขึ้น นี่คือภาพถ่ายและการวิเคราะห์ทางนิติเวชของสถานที่เกิดเหตุ พวกเขาถูกรายงานโดยนักเวททมิฬของลัทธิสีแดง คุณหยวนส่งคนไปตรวจสอบร้านหนังสือบนถนนสายที่ 23 ตามคำสั่งของคุณ แต่จู่ๆ คนที่เขาส่งไปก็ทรยศและฆ่าคุณหยวนหลังจากที่เขากลับมา ภาพนี้คือสิ่งที่คุณหยวนทิ้งไว้ในช่วงเวลาสุดท้ายของเขา คำพูดสุดท้ายของเขาคือ หนีไป นั่นหมายความว่าเมื่อจอห์นกลับมาจากร้านหนังสือ สิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักเข้าควบคุมจิตใจของจอห์น บางอย่างที่แม้แต่นักเวททมิฬเหล่านั้นก็ไม่สามารถระบุได้ พวกเขาจะทำยังไงต่อไป นักเวททมิฬกำลังรวบรวมหลักฐานกลับไปที่กองบัญชาการลัทธิสีแดง พวกเขาจะปล่อยให้พรีแคนวิเคราะห์มันต่อ พวกเขายังแนะนำว่าเราควรทิ้งการสืบสวนร้านหนังสือของเราเพื่อรับประกันจากการฟักไข่ของกระจกวิเศษ มันคือการกลายพันธุ์ทำลายล้างของลัทธิสีแดง ซึ่งไม่ปรากฏตัวจนถึงตอนนี้ บอกพวกเขาว่าหมาป่าขาวจะร่วมมืออย่างสุดความสามารถครับท่าน นั่นคือคำเตือนจากเจ้าของร้านหนังสือใช่ไหม ไม่คิดว่าเขาจะรุนแรงขนาดนี้ นี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับการฟักไข่ของกระจกวิเศษ เราไม่สามารถมีภาวะแทรกซ้อนใดๆได้ มันใกล้แล้ว ฉันไม่สนหรอกว่าเจ้าของร้านหนังสือจะเป็นสัตว์ประเภทไหน ฉันไม่อนุญาตให้อะไรก็ตามที่ขัดขวางแผนการของฉัน